เจ้าเอ๋ มายัง ใช้ได้ลุยเลยครับ ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ ผม จะแนะนำนะครับสำหรับใครที่ มีชุดจานปิคนิคหรือยังไม่มีนะครับ หรือว่าถ้ามีแล้วยังปรับไม่เป็นนะครับ หรือสนใจก็ไปหาซื้อได้นะ แล้วก็เอามาปรับ อะไรกันเองเนี่ยซึ่ง สำหรับมือใหม่นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลยนะครับ ใครมีจาน ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ1ใบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถือว่าเป็นทีวีก็แล้วกันนะครับเป็นทีวีผมพกมา ถ้าใครมีก็พก ไปดูไหนมาไหนได้ด้วยยิ่งดีแต่ถ้าไม่มีเรามีแค่ตัวนี้ใช่ไหม เอาไป ดูซื้อไปแล้วไปติดที่บ้านได้เองได้เลยนะครับก็ประหยัดดีไม่ต้องจ้างช่างส่วนถ้าใครมีทั้งคู่ก็เอาไว้ไปเข้าเวรเข้ายามก็ดูได้นะครับอย่าลืมเสียบปลั๊กด้วยล่ะ มันใช้ได้ไม่กี่ชั่วโมงก็จะดับแล้วล่ะ เอาเป็นว่าผมขอ ปรับ หัว สักหน่อยหนึ่งนะฮะเอาอย่างสั้นๆนะหัวตรงนี้ประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับนี่ตรงนี้ฮะ 4-5 โมงเย็น ประมาณไปเลย ตรงไหนก็ได้นะห่างกลางๆก็ได้ ชิดเลยก็ได้ พร้อมหรือยัง พร้อม ยังไงประกอบให้เรียบร้อยก่อนนะฮะพอประกอบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยตรงนี้ประมาณ3นะครับ3หรือ4หรือ3ครึ่ง นะครับ บางคนอาจจะ ไม่เป็นอุปกรณ์ตัวนี้มันอาจจะแตกต่างกันแล้วแต่ยี่ห้อนะ แต่ก็จะอยู่ประมาณ3กับ4นี่แหละ นะโดยทั่วไปนะฮะ3กับ4ข้างหลังนี้คือข้างหลังนี้อาจจะต่างกันไง อย่าไปคิดมากนะครับ ซึ่ง ต่อไปเลยทำเวลานะฮะ ต่อ สายสัญญาณเท่ากับ อุปกรณ์กล่องดาวเทียมให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัวนี้เป็นทีวีกับกล่องดาวเทียมในตัวนั่นแหละนะครับ OTV ของ PSI ยิงไปทางทิศตะวันตก เฉียง ใต้นะครับ วิธีลัดคือดูจากข้างบ้านนี่แหละเราไม่ต้องใช้เครื่อง มือเข็มทิศกันเลยนะครับแต่ถ้า อยากใช้ก็ให้โหลดจากแอปก็ได้นะเข็มทิศอยู่ในแอปนะครับมือถือต้องรองรับด้วยนะ อ๋อแสดงว่าตัวนี้ OTA เรียบร้อยแล้วนี่หว่านะฮะ OTA เรียบร้อยแล้ว ยังไงเดี๋ยวลอง OTA ดูเนาะ สัญญาณเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บโอ้โหแรงดีครับ 70% 70% ไปลองดูกัน 70% ขยับอีกนิดได้ไหม60 50แสดงว่าผมแม่นนะครับวางปุ๊บได้เลย แล้วก็ขีดตัวนี้ก็ประมาณเลข4นะฮะเลข4นะครับใครถ้าสัญญาณมันไม่มีจริงๆนะวิธีง่ายๆเลยนะครับจับครับ จับแล้วก็ลองสายซ้ายขวาหรือยกขึ้นยกลงดูพอยกขึ้นยกลงก็กลับมันจะเลื่อนเป็นระดับ2ระดับ3ไงมันจะก้มเงยขึ้นนะฮะใช้วิธีนี้แหละแป๊บเดียวได้เลย นะครับตัวนี้หายแล้วโอเคมาแล้วขยับอีกนิดนึง ครับตั้งหัว LNB นะครับให้เรียบร้อยนะครับหรือ4 โมงเย็นนะครับ โอเคไหม4 โมงครึ่ง5 โมงก็ได้ แค่นี้เอง สาธิตก็ขอจบ แค่นี้นะฮะใครมีคำถามอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับอย่าลืม ห้องชมรมนะครับอยู่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ ถ้าอย่างนี้ ก็โอเคแล้วนะครับ ช่อง5มาไหม สัญญาณไม่มา แสดงว่ายังไม่อัปเดตเนี่ย อัปเดตไม่เรียบร้อยนะฮะยังไม่ได้อัปเดตแน่นอน ผมหยิบเครื่อง มาผิดนั่นเองดังนั้น ปิดเปิดใหม่ครับ ปึ๊บ รอมัน OTA ก็จะได้สมบูรณ์ล่าสุด ของปี 2020 นะครับ เดือนมีนานี้เองนะครับ เปิดสิครับ โอเค
ให้เรียบร้อยค่ะ
กองกลางเพื่อเตรียมรับเยียวยาเพราะจะมีคนตก